สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะที่ชื่นชอบค่ะเกาะติดอยู่กับวงการบันเทิงจีนนะคะสำหรับใน episode นี้นะคะหวานก็ไปเจอบทความวิเคราะห์มาเกี่ยวกับนักแสดงท่านหนึ่งนะคะก็คือน้องหลินอี้นั่นเองค่ะก็มีการพูดถึงว่าทำไมหลินอี้นั้นถึงได้รับความนิยมในต่างประเทศเป็นอย่างมากแต่ว่ากลับค่อนข้างเงียบสงบในประเทศจีนนะคะเดี๋ยวเรามาฟังกันดีกว่านะคะว่าเขาเขียนถึงว่าอย่างไรกันบ้างค่ะสำหรับนะคะน้องหลินอี้นั้นปัจจุบันนี้อายุ 25 ปีเองนะคะถือว่ายังอายุน้อยมากๆค่ะเข้าวงการนะคะในสายของละครเนี่ยเรื่องแรกในปี 2019 นะคะซึ่งก็ได้ร่วมงานถือได้ว่าร่วมงานกับน้องสิงเฟยนะคะชิงเฟยนั่นเองซึ่งก็เป็นดาราซึ่งมีชื่อเสียงอยู่แล้วณช่วงนั้นนะคะในปี 2019 ค่ะเรื่อง Put Your Head on My Shoulder นะคะเรื่องนั้นถือว่าเป็นเรื่องอะไรหวานๆน่ารักน่ารักนะคะก็เป็นอะไรที่พวกเราก็อยู่ต่างประเทศเนาะอย่างพวกเราอยู่ ดูนอกประเทศจีนเนี่ยก็ถือว่าอยู่ต่างประเทศนะคะก็ชอบมากๆเลยกับบทบาทนะ ตอนนั้นนะคะของบทของกู้เหวยอี้ค่ะซึ่งเป็นตัวละครพระเอกที่หลินอี้เป็นผู้แสดงนะคะถือได้ว่าเปิดตัวได้น่าประทับใจจริงๆค่ะที่ประเทศจีนก็เช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าเราก็ดูจากแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งมาจากจีนนั่นแหละค่ะสำหรับลักษณะเด่นนะคะของหลินอี้ก็คือมีความสูงมีความหล่อเหลา ดูแล้วมีความอ่อนโยนแล้วก็เป็นผู้ที่มีน้ำใจด้วยนะคะอันนี้ก็คือสิ่งที่ทางบล็อกเกอร์เขาก็ชื่นชมมาค่ะแล้วก็ในบทของกู้เหวยอี้นั้นก็สร้างความประทับใจให้กับผู้ชมนะคะเพราะว่าก็มีความรักอันมั่นคงให้กับนางเอกของพวกเรานั่นเองค่ะในบทความนะคะเขาก็เขียนเอาไว้ว่าอันที่จริงแล้วเนี่ยความนิยมในต่างประเทศของหลินอี้นั้นมีสาเหตุมาจากใบหน้าที่หล่อเหลาของเขาแล้วก็รูปร่างที่โดดเด่นของเขา เขานั้นมีขาที่ยาวมากแล้วก็เอวแคบไหล่กว้างนะคะมีศีรษะเล็กใบหน้าแล้วก็ลักษณะใบหน้าของเขานั้นช่างถ่ายรูปออกมาได้หล่อเหลาสวยงามมากนอกจากนี้เขายังได้เรียนรู้ศิลปะการเต้นอีกด้วยแล้วก็อารมณ์ของเขานั้นก็ถือได้ว่าตีบทของการเป็นตัวละครในเรื่องนะคะรวมทั้งมิวสิกวิดีโอแล้วก็รูปถ่ายต่างๆที่เขาโพสต์ออกมาบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียค่ะซึ่งรูปนะคะที่ปรากฏในต่างประเทศนั้นก็ดึงดูดนะคะความ ชอบแล้วก็กดไลค์นะคะแล้วก็คอมเมนต์คือดึงดูดความสนใจของแฟนๆมากมายนอกประเทศจีนค่ะซึ่งเมื่อดูจากจำนวนไลค์แล้วจากบนเวยป๋อนั้นก็มีเป็นล้านๆแล้วก็บนแพลตฟอร์มอื่นๆด้วยนะคะแล้วก็นำหน้าเรียกว่าเป็นดาราอีกท่านหนึ่งซึ่ง ต่างประเทศเนี่ยมี ความยอดนิยมนะคะมากอีกคนหนึ่งของศิลปินจีนค่ะแต่ต้องบอกว่าเมื่อเทียบกับความนิยมที่สูงของเขาในต่างประเทศแล้วหลินอี้นั้นดูเหมือนจะเป็นคนที่ไม่ค่อยสำคัญในบ้านของเขานั่นก็คือในประเทศจีนนะคะแม้จะไม่ใช่ว่าไม่เป็นที่นิยมแต่ก็เป็นเพียงความอบอุ่นเท่านั้นนี่ในท้ายที่สุดแล้วมันเกิดอะไรกันขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นนี่ก็จะเป็นการวิเคราะห์นั่นเองค่ะเพราะว่าตัวตนของเขาในฐานะนักแสดงเนี่ยการแสดงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเพราะฉะนั้นมีเพียงทักษะการแสดงที่ดีเท่านั้นที่จะทำให้คุณนั้นแสดงผลงานได้ดีแล้วก็มีเพียงผลงานที่ดีเท่านั้นที่จะสามารถทำให้เขาโดดเด่นแยกออกมาจากดาวหลายๆดวงที่อยู่ในวงการบันเทิงจีนได้อย่างแท้จริงในฐานะของนักแสดงรุ่นใหม่หลินอี้นั้นมีพื้นฐานมากมายสำหรับการพัฒนาทักษะทางการด้านแสดงของเขาอย่างแน่นอนนอกจากนี้ในปัจจุบันเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้มีผลงานที่โดดเด่นเป็นพิเศษที่จะสนับสนุนเขาให้ไปจนถึงจุดที่ขึ้นไปยืนอยู่บนแถวหน้าของวงการบันเทิงจีนในประเทศดังนั้นความนิยมของเขาก็จึงไม่เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องแต่แล้วอีกครั้งหนึ่งก็เป็นเพราะบทบาท แรกของเขานะคะในปี 2019 ที่ทำให้คนจีนนั้นรู้จักเขาแต่ต่อมาด้วยที่บทบาทการแสดงในเรื่องที่ได้รับบทละครที่ไม่โดดเด่นสักเท่าไหร่นักก็จึงยังไม่สามารถเผยแพร่ผลงานดีๆออกมาต่อไปได้ความนิยมก็จึงค่อยๆคงที่แต่ในฐานะของนักแสดงหน้าใหม่สิ่งที่หลินอี้นั้นต้องทำก็คือต้องทำงานอย่างหนักเพื่อพัฒนาทักษะการแสดงของเขาแล้วก็ฝึกฝนตัวเองในผลงานที่มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นแล้วก็มุ่งมั่นที่จะสร้างตัวละครที่น่าประทับใจยิ่งขึ้นให้กับผู้ชมการทำงานร่วมกันกับนักแสดงหลายๆท่านก็จะทำให้เกิดประกายไฟแล้วก็ความกระตือรือร้นแล้วก็ได้รับประสบการณ์จากการแสดงของหลายๆท่านที่แสดงร่วมที่แตกต่างกันเป็นการสะสมประสบการณ์ในวงการบันเทิงซึ่งก็ทำให้รับการคาดหมายได้ว่าความนิยมของเขานั้นก็จะได้รับปริมาณที่เพิ่มมากขึ้นก็คือจะมีความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆอย่างแน่นอนซึ่งตอนนี้ทุกคนในประเทศจีนก็รอคอยการแสดงที่ยอดเยี่ยมของเขานะคะอันนี้ก็คือบทความนะคะที่บล็อกเกอร์ท่านหนึ่งบน 163.com Forum Entertainment เขียนเอาไว้นะคะก็ท่านใดที่มีโอกาสนะคะได้มาเจอกันเนี่ยได้ฟังคลิปนี้แล้วคิดเห็นเป็นประการใดเกี่ยวกับหลินอี้นะคะก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาพูดคุยกับหวานได้นะคะว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับที่บล็อกเกอร์ท่านนี้พูดนะคะส่วนสำหรับหวานแล้วเนาะก็ตอนนี้น้องเขายังอายุน้อยแล้วก็บทที่ได้รับส่วนใหญ่ก็จะเป็นจีนแนวปัจจุบันนะคะซึ่งจีน costume โบราณมีไม่กี่เรื่องเองแต่ว่าส่วนใหญ่จะเน้นไปที่จีน ปัจจุบันแล้วก็จะเป็นแนวแบบไอดอลนะคะ ก็ยังคงเป็นแนวแบบพระเอกที่ยังต้องเก๊กแล้วก็มีความเย็นชา ก็เป็นเหมือนกับสูตรสำเร็จเนาะของการเข้าสู่วงการบันเทิงนะคะ ก็จะต้องแสดงในแนวไอดอลไปเรื่อยๆก่อนนะคะณจุดนี้ก็หวานเห็นด้วยนะจุดหนึ่งกับทางท่านบล็อกเกอร์ก็คือยังไม่ได้มีบทละครที่มันแบบเลิศๆอะที่จะสามารถส่งน้องเขาขึ้นไปได้นะคะ ส่วนทักษะการแสดงนั้นนะคะ คือด้วยความที่น้องเขาเล่นบทที่เป็นแบบไอดอลเยอะอ่ะมีความเย็นชาแล้วก็ยิ้มน่ารักอะไรเยอะประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นยังไม่ได้เห็นถึงการเล่นบทอื่นๆที่มันแบบดุดันแล้วก็เคร่งขรึมแล้วก็แบบอะไรมากกว่านี้เดี๋ยวเราต้องรอเวลาเนาะมาดูกันดีกว่านะคะ ว่ายังมีผลงานอะไรของน้องหลินอี้ให้พวกเราได้รอชมกันอีกบ้างนะคะ บอกเลยว่าในปี 2024 นี้ถ้า on air ทั้งหมดนะคะ เราจะได้ดูผลงานของหลินอี้ถึง 4 เรื่องด้วยกันค่ะ อย่างเรื่องที่เรากำลังดูอยู่ก็คือ Everyone Loves Me นะคะ อย่ารักฉันเลยค่ะ เรื่องนี้คู่กับน้องโจเย่นะคะ พวกเราก็กำลังดูอยู่เนาะ แล้วนอกจากนี้ยังมีเรื่องSmile Code นะคะ เรื่องนี้แสดงคู่กับนางเอกคือเซินยั่วค่ะ มีทั้งหมดนะคะ 24 ตอนนะคะ แล้วก็มี The Tales of Rose นะคะ เรื่องนี้ประกบคุณหลิวอี้เฟยเลยนะคะแหม <laughs> มาเป็นเด็กขบเพาะนะคะ ให้แบบเจียเจียอย่างแบบหลิวอี้เฟยนะคะถือได้ว่ามีประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยเนาะในการที่ได้ประกบดารารุ่นใหญ่ขนาดนี้ แล้วนอกจากนี้ยังมีพระเอกรุ่นพี่อีกตั้ง 3 ท่านแน่นะคะ ก็ในรุ่นเด็กสุดก็เป็นหลินอี้นะคะ The Tales of Rose ค่ะ เรื่องนี้อยากดูมากๆ มีทั้งหมด 36 ตอนนะคะ นอกจากนี้แล้วยังมี Angels for Sometimes ค่ะ เรื่องนี้คู่กับนะคะน้องหลี่หลันตี้ค่ะ เรื่องนี้ก็น่าดูมากๆเลยนะคะ ส่วนเรื่องที่กำลังรอถ่ายทำค่ะก็คือSki into Love นะคะ คู่กับน้องวิซูซินนั่นเองค่ะ โอ้โหค่ะ ดูสิคะ มีแต่โปรเจกต์ดีๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็อีกไม่นานละค่ะ น้องหลินอี้นะคะ ก็คงจะแบบว่าดังเป็นพลุแตกแล้วก็ขึ้นมาอยู่ในระดับ top บ้างนะคะ แต่ว่าเท่าที่ดูเนาะดูนี่ก็เป็นจีนแบบแนวปัจจุบันหมดเลยอะ่ะก็อยากจะดูน้องเขาในทุกแบบเนาะก็อยากจะให้ต่อไปในอนาคตมีโปรเจกต์ที่เป็นแนวของจีน costume โบราณบ้างนะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะหลินอี้ก็เป็นนักแสดงอีกท่านหนึ่งที่แอดวานก็รักเนาะก็เอ็นดูนะ <laughs> แล้วก็ความหล่อของหลินอี้นี่จะเป็นทรงๆไปในโซนเดียวกับคุณหลินเกิงซินนะคะเออชอบโซนนี้เช่นเดียวกันโอ้ชอบหลายโซน <laughs> เอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ ก็ในบรรดาละครในปี 2004 เนี่ยนะคะ หวานรอดู The Tales of Rose มากที่สุดเลยนะคะ ที่คู่กับคุณหลิวอี้เฟยเนี่ยแหละค่ะ ส่วนในตอนนี้ท่านใดที่แบบขาดความหวานหรือว่าชอบอยากจะเติมความหวานให้กับชีวิตเข้าไปดูได้นะคะ Everyone Loves Me ค่ะ เรื่องนี้แสดงคู่กับน้องโจเย่นะคะ เอาละค่ะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงหวานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ